ใช่ไหม
สวัสดีครับก็
ผม อย่างเงี้ย คนเล่นไม่ใช่
วันนี้อาจจะมีเสียงเต็มบ้านมีน้องๆทีม CS:GO ของทีม MRTH ก็มาเยี่ยมชมบ้านพี่แว่นนะครับผม แล้วว่าบังเอิญวันนี้มีมีดใหม่ ซึ่งพี่แว่นเพิ่งได้จับมาฮะ ต้องขอบคุณน้องโมริ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนของน้องโมริด้วยนะน้องโมริที่อยู่กับทีมมิทรัสนะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จัก หน้าตามันยังไง นี่ฮะ หน้าตามันอย่างนี้กดให้ดูก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ ขอบคุณที่ส่งมีดอันนี้มาให้พี่แว่นลองแชร์ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งมีดอันนี้ฮะมีชื่อว่า Huntsman Knife เป็นลาย Slaughter ฮะ Exterior เป็น Minimal Wear ก็เกือบจะดีที่สุดนะฮะ เกือบจะดีที่สุด ลาย หลักๆที่เขาใช้กันก็จะมี 3 ลายนะฮะ ก็จะมี Slaughter Fade แล้วก็ Crimson Web เป็นลายหลักที่เล่นกันถือว่าเป็น 3 ลาย top เลย ถ้าเปิดได้มา 3 ลายนี้ก็ยิ้มยิ้มเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมหน่อยว่า Play Side กับ Back Side จะเป็นยังไง เข้าเซิร์ฟ FPSThailand นี่แหละ Dust 2 เฮ้ย ไม่ต้องเงียบพูดได้ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสเห็นเด็กเงียบนี่ เข้ามาก็จะเจอเว็บไซต์ FPSThailand นะฮะ
แต่ว่านัดซื้อมาลองเล่นแล้วใช่ไหม
ซื้อมาลองเล่นแล้วแล้วก็ขายโฟกมาแล้ว
โอเค
ที่โฟกใช้
อันนี้ปืน
แต่ว่าโฟกชอบใช่ไหม
นอกปืนเป็น AK Emerald นะฮะ ของน้อง Startos นะฮะ ขวัญใจหลายๆคนของเกม Point Blank นะฮะ พี่แว่นก็ยืมมาใช้ก่อนนะฮะ
ใหญ่เกินไปเว้ย คือ
เป็น StatTrak ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 300 US ดอลลาร์
ใช้ EC2 ตัวนั้นอ่ะ
แต่วันนี้คอนเทนต์วันนี้ก็จะเป็นมีดอันนี้นะครับผม
คิดถึงไอ้ 3.0
เป็น Minimal Wear นะฮะ
เอามาจับยาง
ดู animate มัน
ราคาเท่าไหร่
animate ของมันอ่ะ
EC2 ไม่มีขายใน
จะเหมือนกับ Gut Knife ทุกประการเลยนะ
ไม่มี ด้วย
การจับแล้วก็โยนออกมา
แล้วถ้าเป็นราคาแบบ
นี่ฮะ จับโยนออกมาเหมือนกันเป๊ะ
ตาม
มันจะเป็นมีดที่รูปทรงค่อนข้างใหญ่นะฮะ นี่รูปทรงค่อนข้างใหญ่ แล้วลายนี้ มีรอยนิดนึงนะฮะ มีรอยนิดนึงตรงคมนะฮะผม มันไม่ใช่factory new เนาะ
เออใช่ใช่
มันกลัวสู้ไม่ไหว
แต่ pattern ฮะ เป็น diamond ครึ่งหนึ่ง pattern ถือว่าเป็น pattern ที่ค่อนข้าง rare เพราะว่าเป็นลาย diamond นะฮะ มันจะมีลาย diamond กับลายหัวใจลาย heart นะครับผม แต่เนี้ยก็จะเป็น diamond diamond คืออะไรนี่ฮะ จะเป็นสามเหลี่ยมตรงกลางๆตรงกลางๆของไอ้ มีดนะฮะ มันจะเป็นครึ่งสามเหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่า pattern diamond ถามว่าขายได้ราคาดีไหม ดัต diamond เนี่ย สมมติมีดเนี้ยขายได้สมมติขายได้300 diamond เนี่ยมันต้องแพงกว่า
ต้องแพงกว่า
ต้องแพงกว่าน้องเจ้าของมีดนี้ฮะ อย่าไปวางขายตลาดในราคาที่เท่ากับชาวบ้านเขานะ เพราะว่า pattern อะมานี่ เพราะว่า pattern มัน
Diamond pattern ครับ
นี่ดาร์ทครับดาร์ทก้มหน่อย เมกะตอนนะฮะคือได้อธิบาย pattern สมมติมีดนี้ราคา 300 ถ้าเอาไปขายในตลาดราคาเท่ากับมีดอื่น
ครับ
ถือว่า fail
ถือว่า fail ครับเพราะว่าเป็น diamond pattern
Diamond pattern สมมติมาราคามัน 300ละไอ้ถ้า
ครับ
diamond pattern ต้องขายได้ประมาณเท่าไหร่
ถ้าราคาทั่วไป300อันนี้ก็ตั้ง400ก็น่าจะออกครับ
400 ครับ บวกไปอีก 100 US ดอลลาร์นะฮะเจ้าของมีดอันนี้นะฮะ
สี่ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะเป็นตัวนี้เลยนะถ้าตัวนี้รู้สึกจะเป็น look minimal เป็น look factory new ด้วย
Minimal Wear อ๋อ Minimal Wear look factory new เพราะว่า
โหนี่ถือว่า
ชัดแบบโคตรๆ
ราคาแพงกว่า minimal ธรรมดาครับแต่อาจจะไม่ เท่ากับfactory new
นะฮะ
แบบ เป็น factory new จริงๆแต่ว่าถือว่าแพงกว่าธรรมดา
โชคดีที่น้องเขายังไม่โพสต์ขาย เพราะว่าตอนที่น้องเขาได้เขาขายเขาโพสต์ในกลุ่ม CS:GO บอกว่าขาย 300 US ดอล นี่ถ้าเราจับแล้วก็ไปขายต่อเนี่ยเรากำไรไป100เลยนะ
<laughs> ผมคิดว่าน่าจะได้ครับ
<laughs> ก็ ครับบอกเจ้าของมีดไว้มันต้องดู pattern ด้วยนะฮะบางทีมันลายเนี้ยมันราคากลางมาอยู่ 300 แต่ pattern น้องได้มาเป็น pattern diamond
ครับ
นะฮะมันบวก
ทั้งเป็น diamond ทั้ง pay side แล้วก็ black side ด้วยถือว่าโอ้โห
ใช่เหมือนกันเลย
ถือว่า perfect ถือว่า
หายาก
perfect มากครับ
ถือว่า perfect มาก
ครับ
นะครับผม โอเค ขอบคุณเมกะตอนมาก ถือว่าสวยครับมีดเล่มนี้ครับ pattern สวยมากหายากมากครับผม